ครับก็สวัสดีครับ ที่เห็นนี่คือ เกาะทะเลเผานะฮะเกาะทะเลเผาอยู่ ตรงสี่แยก ใกล้ๆกับสี่แยกเทพารักษ์นะฮะอยู่ฝั่งเดียวกับ ปั๊มบางจากนะครับปั๊มบางจาก ก็ที่เห็นอยู่นี้นะฮะผมไปกิน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะไป2คนกับแฟน นะครับ ก็อาหารเขามีหลากหลายนะครับอาหารเขามีหลากหลายก็ให้เห็นนะฮะก็คือกุ้งสดๆนะฮะกุ้งมีกุ้งแม่น้ำแล้วก็กุ้ง เหมือนกุ้งแชบ๊วยนะฮะ นะครับแล้วก็มีหมึกนะฮะ มีหมึก นะครับ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำสดๆเลยนะครับแล้วก็ ปูนะครับปูม้าแล้วก็ปูทะเลนะฮะปูทะเล นะครับ แล้วก็มีผลไม้มีไอติมมีอาหารหวาน นะครับมีครบนะฮะก็คือ น้ำจิ้มก็โอเคนะฮะแล้วก็จะมีหอยนางรมนะหอยนางรมสดๆเลยแล้วก็มีเครื่องเคียงให้ครบนะฮะมีเครื่องเคียงให้ครบ ก็คือมาที่นี่นะ มาที่นี่ตั้งแต่เที่ยงนะฮะเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงยันถึง กี่ทุ่มนะ4 ทุ่ม ไม่รู้นะฮะก็คือเปิดตั้งแต่เที่ยงนะฮะผมไม่แน่ใจว่าถึง2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มก็ไม่แน่ใจ นะครับ ก็ไม่มีจำกัดชั่วโมงนะฮะอาหารไม่มีขาดนะครับอาหารไม่มีขาด หอยก็มีทั้ง หอยลายหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์แล้วก็หอยแมงภู่นะฮะหอยแมงภู่ สดๆนะฮะหอยแมงภู่สดๆที่แกะไว้แล้วนะครับเราก็มาย่างอย่างเดียวเลยนะครับ มีเนยให้พร้อมนะฮะแล้วก็มีฟอยล์ให้ นะครับก็คือ มี ห้องน้ำห้องท่ามีสาธารณูปโภคพร้อมนะฮะครบครันนะมาก็ครบหมดนะทุกอย่างนะครับ ไม่ขาดนะครับแล้วก็ บรรยากาศก็ดีนะบรรยากาศก็ดีเป็นโต๊ะไม้นะครับแล้วก็มีเตาแบบที่เห็นนี่นะแบบนี้นะครับ นะ ก็ไม่จำกัดเวลานะครับห้องน้ำก็สะอาด สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ พอได้อยู่แมลงวันไม่มีเลยนะเห็นแมลงวันไหมไม่มีนะไม่มีนะ ครับ เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมีครบนะไม่มีขาดนะครับมี กรรไกรนะมี ช้อนก็แข็งแรงนะครับ สะอาดนะสะอาดสะอาด นะครับก็ มาลองทานกันดูนะครับมาลองทานกันดูนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ มีปัญญากินเท่าไหร่กินเลยนะครับ <laughs> นะฮะไม่จำกัดชั่วโมงนะไม่จำกัดชั่วโมงหัวต่อหัวคนก็499 บาทนะครับ ผมไม่ได้ นั่นพิกัด เอาไว้ให้นะครับ ก็คือใกล้ๆสี่แยกเทพารักษ์นะฮะ ก็คือเลี้ยวซ้ายมานะไปทางฝั่ง หนำแดงนะฮะหนำแดง นะครับไปทางฝั่งบางพลีนะฮะไม่ได้เลี้ยวขวาเจอไฟแดงปุ๊บไม่เลี้ยวขวา นะครับ อยู่สี่แยกเทพารักษ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางบางพลีหนำแดงบางพลีนะฮะ ก็เลี้ยวจากสี่แยกเทพารักษ์มาประมาณ กิโลหนึ่งก็ถึงแล้วนะฮะก็อยู่ฝั่งเดียวกับปั๊มก็มองซ้ายมือมีสะพานลอยอยู่พอเลยสะพานลอยสัก นิดนึงประมาณสัก50 เมตรมองซ้ายมือเลยก็จะเป็น เขียนป้ายเบ้อเร่อเลยเกาะทะเลเผานะครับเกาะทะเลเผา นะครับ ก็มาลองหาทานดู confirm นะ confirm นะ ก็โอเคไม่ได้มาโฆษณาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะครับก็คือผมไปกินแล้วมันดีจริงๆนะแนะนำให้มา ทานมากินกันที่นี่นะที่นี่นะครับดูสิฮะ สดไหมนะเนื้อแน่นๆกุ้งเนื้อแน่นๆนะ ปลาหมึกก็เนื้อแน่นๆ นะครับ หอยก็สดนะฮะหอยก็สด แล้วก็ ปูก็สดนะฮะมีทั้งปูเป็นแล้วก็ปูแบบ นึ่งมาให้แล้วนะครับนึ่งมาให้แล้วนะครับ แล้วแต่ จะเลือกทานกันเลยนะครับน้ำจิ้มก็มีอยู่3รสนะฮะมีอยู่3รสนะครับ โอเคนะข้าวก็มีให้ทานนะครับมีแกะมีข้าวหน้ากุ้งให้ด้วยมีอะไรให้นะครับ เยอะนะครับอิ่มนะมาอิ่มเลยนะพาครอบครัวมาทานได้เลย นะครับ โอเคนะ ก็ ประมาณนี้นะฮะให้ดูกันนะครับ ให้ดูกันนะเนี่ยฮะเนี่ย